ประกาศอย่างเป็นทางการแล้วนะคะสำหรับการที่นักกีฬาไทยจะไปลุยลีกต่างประเทศนะ มีเพิ่มมาอีกแล้วค่ะ อีกหนึ่งคนนะคะขวัญใจแฟนๆวอลเลย์บอลชาวไทยเลย คนนั้นก็คือหัวเสาของเรานะคะใบเตยณัฐธิมากุบแก้ว สาวน้อยจากสโมสรซูพรีมนะคะในประเทศไทยนะ ตอนนี้ได้ถูกคว้าตัวไปเล่นที่ลีกเวียดนามเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ถึงแม้ว่าในการไปเล่นลีกเวียดนามของสาวใบเตยในครั้งนี้จะเป็นลีกเวียดนามในเลกที่ 2 นะ คือเป็นลีกเวียดนามในช่วงที่ 2 นั่นก็คือจะเกิดขึ้นในเดือนพฤศจิกายนนี้นะ เป็นช่วงเวลาสั้นๆ เท่านั้น นั่นก็คือสโมสรไทยบินนะคะทุกคน โอ้โห ถือว่าสุดยอดเลยนะสำหรับสาวใบเตยณัฐธิมากุบแก้วก็ถือว่าเป็นการไปลุยลีกต่างประเทศครั้งแรกของสาวใบเตยณัฐธิมากุบแก้วเลยนะ คือแอดรู้สึกว่าทางเวียดนามที่เขามาติดต่อสาวใบเตยนะ เพราะว่าสาวใบเตยได้ลงเป็นทีมชาติตัวจริง ในการแข่งขันซีเกมที่ผ่านมานะ ซีเกมที่ผ่านมาใบเตยได้ลงนะคะ และก็ทำผลงานได้ดี โชว์ฟอร์มได้ดีมากๆณเวลานั้น แฟนๆวอลเลย์บอลตื่นตาตื่นใจกับฟอร์มการเล่นของสาวใบเตยมากที่ทางโค้ชด่วนได้ให้โอกาสน้อง ลงไปแข่งขันในสนามครั้งนี้ณตอนนั้นแฟนๆวอลเลย์บอลก็คิดเลยนะว่าถึงแพ้ก็ไม่เป็นไรแล้ว เพราะว่าครั้งนี้ทางโค้ชด่วนได้ใช้ทั้งยูฟ่าได้ใช้ทั้งใบเตยได้ใช้ทั้งไก่วิมลรัตน์เกมกีฬาจะเป็นยังไงแต่สาวไทยทัพนักตบสาวไทยเนี่ยก็ได้ใช้ผู้เล่นหน้าใหม่ผู้เล่นดาวรุ่งลงมาเป็นครั้งแรกแบบเต็ม steam ผู้เล่นดาวรุ่งเนี่ยลงมาเต็ม steam ตั้งแต่ซีเกมนะทุกคน หลังจากนั้นเนี่ยดาวรุ่งก็ค่อยๆติดมานะไก่วิมลรัตน์ก็ติด แต่อย่างโดนพรสินโพและใบเตยก็อาจจะรอช่วงเวลาที่เหมาะสมอีกหลายๆทัวร์นาเมนต์นะเพราะอนาคตไกลแน่นอนนะคะพอใบเตยโชว์ฟอร์มได้ดีในซีเกมนะเราก็ได้แข่งกับทั้งเวียดนามได้แข่งกับทีมในทวีปในอาเซียนของเราเนี่ยนะเขาก็เห็นแมวมองก็มาเล็งเห็นเลยว่า ฟอร์มใบเตยคือดีดีจริงๆแล้วก็น่านำไปเล่นในลีกเวียดนามของตนเองเวียดนามก็เลยรีบคว้าตัวเลยนะคะอย่างที่บอกถึงแม้ว่าจะเป็นช่วงเวลาสั้นๆในการไปเล่นลีกเวียดนามในเลกที่ 2 ที่จะเกิดขึ้นในเดือนพฤศจิกายนนี้ก็ตามนะแต่ก็เชื่อว่าใบเตยก็น่าจะได้ประสบการณ์และก็โตขึ้นกว่าเดิมไปอีกหนึ่ง step ไม่ได้บอกว่าโอ้โหลีกเวียดนามไปเล่นแล้วไม่ได้ประสบการณ์มาเลยไม่ได้ดีเลยนะคะยังไงการที่คนคนหนึ่งไปเล่นในลีกนอกลีกต่างประเทศที่ไม่ได้ลีกในประเทศไทยยังไงก็ได้ประสบการณ์มากขึ้นอยู่แล้วแอดพูดแบบนี้เสมอเลยนะคะเพราะแอดเชื่อว่าลีกแต่ละลีกอ่ะก็มีเทคนิคมีกลยุทธ์ที่ต่างกันเป็นเรื่องธรรมดาถ้าบอกว่าโอ้โหเวียดนามแพ้ไทยมาโดยตลอดจะไปลีกเวียดนามทำไมได้ไปก็ไม่ได้ประสบการณ์ทุกคนแต่บางอย่างเราก็อาจจะต้องใช้เทคนิคของเวียดนามเวียดนามบางอย่างก็จะต้องใช้เทคนิคของไทยนะดังนั้นนักกีฬาแต่ละคนที่ไปเล่นลีกต่างๆไม่ว่าจะเป็นแต่ละประเทศญี่ปุ่นเกาหลี หรือเนี่ยเวียดนามเองอ่ะก็น่าจะได้เทคนิคและกลยุทธ์เพิ่มมามากกว่าที่ตนเองมีในตัวอยู่แล้วค่ะเพราะลีกแต่ละลีกยังไงมันก็ไม่เหมือนกันทุกคน และพอทุกคนไปเก็บประสบการณ์จากลีกต่างๆอ่ะมันก็ต้องมาปรับใช้ในลีกประเทศตนเองในนามทีมชาติของประเทศตนเองเท่านั้นเองว่าลูกเล่นแบบไหนเฮ้ยเลยเราเคยเล่นลูกเล่นแบบนี้ในลีกนั้นนี่หว่าพอเอามาปรับใช้กับรูปแบบของเกมไทยเฮ้ยมันก็ได้มันก็เข้ากันได้นิดนึงแต่ละคนนักกีฬาแต่ละคนเนี่ยที่ไปเล่นลีกต่างประเทศก็จะมาพูดคุยกันแบบนี้ว่า มันมีแบบนี้นะมันมีเทคนิคแบบนี้หนูเคยลองมาในลีกแบบนี้นะพี่ผู้ลองเซตมาแบบนี้เพื่อให้หนูตีหน่อยมันคือประสบการณ์ที่มันเพิ่มขึ้นในทีมไทยด้วยซ้ำทุกคนแอดพูดเลยว่ามันเป็นข้อดีที่สาวไทยจะได้ไปเล่นลีกต่างประเทศมากและปีนี้10 กว่าคนแล้วป่ะแอดไม่ได้นับสุดยอดนะปีนี้เหมือนเป็นปีทองของสาวไทยเลยใบเตยได้ไปร่วมลีกเวียดนามในเลกที่2เดือนพฤศจิกายนนี้นะคะโดยสโมสรไทยบินเนี่ยได้คว้าตัวผู้เล่น2คนนั่นก็คือใบเตยณัฐิมากุบแก้วและลาน่านะคะก็สโมสรนี้ก็หวังแชมป์อยู่แล้วนะคะโดยปกติเป็นสโมสรที่อันดับต้นๆเลยเดินตามรอยพี่ๆเลยนะคะอรอุมา สิทธิรักษ์ก็เคยไปเล่นที่ไทยบินเมื่อไม่นานนี้ออมสิน ศศิภาพรก็ไปเล่นให้ไทยบินนะคะรอบนี้เป็นเตยณัฐิมากุบแก้วโอ้โหเห็นไหมแอดจะบอกว่ารุ่นพี่ก็ถือว่าปูทางมาให้รุ่นน้องได้ดีนะคะในการไปหาประสบการณ์ให้ตัวเองนะในการไปเพิ่มพูนความรู้เพิ่มพูนเทคนิคกลยุทธ์ให้ตนเองนี่ยังไม่หมดนะคะแอดพูดเลยว่านี่ยังประกาศเปิดตัวไม่หมด ไม่ว่านักกีฬาคนไหนจะไปลุยลีกที่ไหนนะคะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีของนักกีฬาและเราก็ต้องเคารพการตัดสินใจของนักกีฬาในการตัดสินใจไปลุยลีกของแต่ละประเทศของพวกเธอด้วยนะพวกเธอก็เชื่อใจเชื่อมั่นในตัวเองเสมอว่าการที่ไปลุยลีกต่างประเทศมันก็จะได้อะไรกลับมาเพื่อพัฒนาตนเองต่อไปในนามทีมชาติไทยแฟนๆวอลเลย์บอลมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างคะสาวใบเตยณัฐิมากุบแก้วขวัญใจของแฟนๆวอลเลย์บอลเนี่ยได้ไปลุยลีกเวียดนามในเลกที่2ช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะโดยสโมสรที่คว้าตัวไปนั่นคือสโมสรไทยบินคว้าตัว2ผู้เล่นนะคะทั้งใบเตยณัฐิมาและสาวลาน่าไปด้วยโอเคไหมพอใจไหมและคิดว่าสาวใบเตยจะพัฒนาตนเองได้มากน้อยแค่ไหนและลีกเวียดนามที่สาวใบเตยไปจะดึงศักยภาพของสาวใบเตยออกมาให้แฟนๆได้รับชมกันมากน้อยแค่ไหนคิดว่าอย่างไรโอเคไหมกับการเริ่มต้นลีกต่างประเทศโดยลีกเวียดนามถือว่าเป็นลีกแรกที่มาคว้าตัวใบเตยไปเล่นที่ต่างประเทศนะคะอ่ะยังไงอย่าลืมรอดูรอชมรอติดตามแอดนะคะแอดจะนำเกมกีฬาทุกแมตช์การแข่งขันของนักกีฬาที่ไปลุยลีกนะหลังจบรายการเอเชียนเกมนี้นักกีฬาทุกคนจะบินฉีกตัวไปลีกของแต่ละตนเองแล้วนะคะ ห้ามพลาดกับแอดติดตามแอดไว้อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพราะว่าคุณจะไม่พลาดเลย ทุกแมตช์การแข่งขัน ทุกตารางการแข่งขัน ทุกช่องทางการถ่ายทอดสด เผลอๆดูไปพร้อมกับแอดแอดภาคเลยนะคะอ่ะกดไลค์ไว้นะคะ คิดว่าอย่างไรสาวใบเตยลุยลีกเวียดนาม ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์นะคะ กด subscribe กดกระดิ่งค่ะ และคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ทัพนักตบลูกยางสาวไทยนะคะในการลุยลีกอาชีพของพวกเธอต่อจากนี้ด้วยค่ะ